เรียกได้ว่านาทีนี้ค่ะไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักปั้นมือทองวงการเพลงลูกทุ่งไทยอย่างอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำอย่างแน่นอนค่ะ ที่ต้องบอกเลยค่ะว่ามีทางด้านสาวลำไยไหทองคำค่ะอยู่ในค่ายของอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจุบันนะคะ ค่ายของอาจารย์ประจักษ์ชัยนั้นก็เติบโตขึ้นมากๆ เพราะว่ามีศิลปินมากหน้าหลายตามากขึ้นทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณโชคโชคมงคล หรือว่าคุณนุชวิลาวัลย์หรือว่าคุณตาลลายสยามนะคะ อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ค่ะทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยก็ได้เสริมทัพความยิ่งใหญ่ค่ายไหทองคำค่ะ ด้วยการได้นางเอกหมอลำลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น อย่างน้องยูกิเพ็ญผกาค่ะ มาเซ็นสัญญาเป็นนักร้องในค่ายไหทองคำแบบเต็มตัวค่ะแต่ทว่าค่ะต้องบอกเลยว่าเมื่อสองคนดังค่ะมาอยู่ค่ายเดียวกันนะคะ ก็เกิดการเปรียบเทียบค่ะระหว่างสองสาวอย่างสาวลำไยแล้วก็สาวยูกิค่ะในเรื่องต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงร้องหน้าตาหรือว่าความดังค่ะ โดยถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งค่ะทางด้านสาวยูกินั้นเคยได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้แล้วค่ะว่าตนเองนั้นไม่กล้าเทียบเลยแถมยกให้สาวลำไยเป็นชั้นครูเป็นรุ่นพี่ในวงการโดยส่วนตัวก็ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหากันกับสาวลำไยแต่ส่วนมากจะเป็นแฟนคลับมากกว่าที่ทะเลาะกันค่ะล่าสุดค่ะทำเอาทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยค่ะเดือดอยู่ไม่น้อยเลยเพราะว่าเจอกระแสดราม่าอีกแล้วค่ะว่าปั้นสาวยูกิไหทองคำไม่ดังเท่าสาวลำไยค่ะโดยเรื่องนี้ค่ะทางด้านอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะได้โพสต์กลาง เฟซบุ๊ก ของตนเองค่ะว่า นักข่าวถามผมว่าทำไมปั้นยูกิแล้วทำไมไม่ดังเท่าลำไยผมก็งงงงมากการปั้นนักร้องแต่ละค่ายแต่ละคนดังเท่ากันนี่เอามาตราไหนวัดตาชั่งความดังไหนมาเป็นเกณฑ์ยอดวิว ยอดงานจ้าง ระดับค่าตัว นักร้องค่ายใหญ่ในโลกนี้ก็ไม่ได้ดังเท่ากัน ดังคนละแบบ คนละล่อง ลำไยอยู่ไหมา แปด ปี น้องยูกิเพิ่งมาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์จะครบ หนึ่ง ปี ปล่อยเพลงให้สี่เพลงยอดวิวก็ดี งานจ้างก็แน่น ค่าตัวก็มาตรฐานเกือบแสน ลำไยปีแรกปล่อยสามเพลงไม่ดังมาดังปีที่สอง ทุกอย่างมีเวลาของมัน ผมเป็นนักปั้น ผมเป็นนักสร้าง หน้าที่ผมคือหาเพลงดี คนเก่ง มีความสามารถมาปั้น ดังตอนไหนผมไม่รู้ แล้วแต่สวรรค์จะส่งใครมาแล้วให้ดังตอนไหน เพลงรอคน คนก็รอเพลงครับซึ่งงานนี้ค่ะเราก็ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นสาวยูกิหรือว่าสาวลำไยค่ะ ต่างก็สวยแล้วก็มีความสามารถไม่ต่างกันแน่นอนค่ะ เพราะว่ากว่าที่ทั้งคู่นะคะจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ